ผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกรอบนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับก็ช่วงนี้เองครับไปดูเหตุการณ์ที่ ช้างป่าฤาในนะฮะออกออกมากระทืบคนตายเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ขอเข้าใจนะฮะว่าช่วงสถานการณ์โควิดนะทำมาหากินก็ลำบากนะฮะพี่น้องชาวอำเภอกบินทร์บุรีเนี่ยเองก็เลยไปออกหาเก็บของป่า
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพื่อมาเป็นอาหารรวมไปถึงเอามาค้าขายนั่นเองเพื่ออย่างชีพมันเองพอออกไปแล้วเนี่ยฮะก็พบ พบว่าไปเจอช้างป่านะฮะช้างป่าไล่มานะฮะแล้วก็เหยียบเสียชีวิตหนึ่งรายเลย
อืม ค่ะ
นะฮะนี่ก็คือช้างป่าอยู่ที่ บริเวณอำเภอกบินทร์บุรีนะฮะ ช้างป่ามาจากเขาช้างช้างป่ามาจากอ่างฤาในช้างป่าจากอ่างฤาในนะครับซึ่งมากระทืบ ผู้เสียชีวิตก็คือนางสุธารีลาลัยอายุเจ็ดสิบสามปีนั่นเองครับออกไปหาของป่ากับเพื่อนนะฮะสองคนนะฮะซึ่งพอไปออกไปหาของป่าก็แยกย้ายไปหาเนาะแล้วทีนี้นางสุธาเนี่ย เห็นช้างป่าก็เลยวิ่งหนีมาแล้วมาเจอกับเพื่อนชื่อนางประสงค์
ค่ะซึ่งก็มาด้วยกัน
พรหมชาติเนี่ย ที่ไปด้วยกันครับอายุหกสิบเจ็ดปีเนี่ย
ค่ะ อืม
วิ่งมาแล้วก็ช้างป่าก็วิ่งตามมาทีเนี้ยนางประสงค์เนี่ยก็ยกมือพนมไหว้เลยฮะไหว้ช้างว่าคิดว่าตัวเองจะตายแน่นอนไม่รอดแน่นอน
ค่ะ ใช่
ยกมือไหว้ขอร้องช้างว่าอย่าทำอะไรเลยมาหาของกินมาหาไม่ได้คิดว่าจะมาลบหลู่อะไรเงี้ยขอร้องชีวิตกับช้างป่าช้างป่าก็เลยไม่ทำร้ายนางประสงค์ครับ
ค่ะ ก็เดินเข้าป่ายูคา แล้วก็หายตัวไป
ใช่ครับ ใช่แต่ระหว่างเดียวกันก็ทำร้ายนางสุธาเนี่ยลีลาลัยเนี่ยเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่สัมภาษณ์
ค่ะ
ผู้รอดชีวิตนิดนึงครับ
ตอนตอนนั้นคิดว่าคิดว่ารอดไหม
ไม่หนี ไม่รอดคิดว่าไม่รอด
ตัวเองอะนะ
นั่งเออนั่งพนมมือ
ตอนนั้นเนี่ยเหยียบเหยียบคุณยายคนอีกไปยัง
เหยียบโสตายน่ะ โสตายกับแกเราไม่หนี
ตอนตอนตอนนั้นคิดว่าคิดว่ารอดไหม
คือว่าไม่หนี ไม่รอดคิดว่าไม่รอด
ตัวเองอะนะ
นั่งเออนั่งพนมมือ
ตอนนั้นเนี่ยเหยียบเหยียบคุณยายคนอีกไปยัง
เหยียบแล้วพอพอพอเหยียบแล้วก็ไปนี่ไปนี่ก็มาเอา
เหยียบแล้ว
ยายนี่
ตอนนั้น
มาโจมยายลุกขึ้นมาเขย่าเรียกแกก็ไม่ฮือไม่อือแล้ว
ตอนนั้นนั่งพนมมืออย่างเดียวเลยบอกว่าไงมั่ง
เออนั่งพนมมือ บอกว่าหลวงพ่อขอเถอะคุณพ่ออย่าทำลูกหลานเลยลูกหลานมาหาผักไม่รู้เรื่อง
อืม
ก็ว่าแค่นี้แหละ ก็นั่งพนม
แล้วเรารู้ไหมว่ามีช้างออกมาหากินอยู่แถวแถวเขาไม้แก้ว
ไม่รู้
ไม่รู้เลยใช่ไหม
แล้วแล้วคุณ คุณยายมาทำอะไร
มาเก็บผัก
เก็บผักมามากี่คน
สอง
มาตั้งแต่กี่โมง
ไม่รู้
ฮะ
<laughs> ไม่รู้
ประมาณเที่ยงเที่ยง
ไม่เจอเจอเจอเช้าเจอตรงไหนของ
แกแกเดินไปนี่คนเดียวแกแกเดินไปนี่ของก็อยู่ตรงนั้น
อืมอืม อ่า
แกเดินไปแล้วแกก็วิ่งมาแล้วทางก็วิ่งตามตูดมา
มาจากตรงไหน
จากตรงนั้นมั่ง
กี่ตัว
ตัวเดียว
ค่ะก็เรียกได้ว่าคุณประสงค์นะคะก็คือรอดตายราวปาฏิหาริย์กันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะทางด้านของนายอำนาจม่วงปรางนะคะผู้อำนวยการของสวนอนุรักษ์สัตว์ปราจีนบุรีค่ะก็ได้กล่าวนะคะว่าเบื้องต้นตอนนี้เราได้ฝึกอบรมชาวบ้านในเรื่องของวิธีหลบหลีกช้างและก็ต่อสู้ช้างซึ่งเรามีกำลังเจ้าหน้าที่ที่ดูแลแล้วก็ติดตามช้างน้อยมากเพราะว่าบางส่วนก็ถูกกักตัวจากโควิดนะคะส่วนช้างตัวนี้ค่ะเป็นช้างจากเขาอ่างฤาในนะคะตอนนี้ก็คือได้เสนอเบื้องบนแล้วว่าน่าจะทำสิ่งกีดขวางนะคะส่วนช้างแยกออกมาจากกลุ่มเป็นช้างตัวผู้ค่ะส่วนช้างตัวนี้เนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าเป็นช้างขนาดใหญ่นะคะที่ออกมาหากินบริเวณหมู่บ้านเขาไม้แก้วตัวเดียวหรือที่เรียกกันว่าช้างสีดอนะคะแล้วก็ชาวบ้านก็ตั้งชื่อไว้ว่าเจ้าโหน่งนั่นเองค่ะ
ครับก็ภาพนี้ก็เป็นภาพผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือหลังจากที่ช้างกระทืบตายก็มีการนำศพไปบำเพ็ญกุศลนะฮะที่วัด เขาไม้แก้วนะฮะอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองนะครับนอกจากนี้เองนะครับก็ยังมีชุดล่าสุดนะฮะมีชุด ผลักดันช้างป่า ที่มาทำร้ายผู้เสียชีวิตเนี่ยฮะก็เจ้าที่เองเนี่ยก็ ทำการผลักดันช้างป่านะฮะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงมีการเสียงยิงปืนด้วยฮะผลักดันช้างป่า คลิปที่ห้านั่นเองครับ
เฮ้ยไป ไอ้ลูก ยิงแมงแล้วป่ะ ไอ้ลูกเฮ้ยอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ เฮ้ยอย่าไปใกล้นะเว้ย ไอ้
ครับนี่ก็เป็นเมื่อสักครู่เองเป็นภาพที่เจ้าที่นะฮะมีการผลักดันช้างป่านะให้ข้ามถนนสายสามห้าเก้านะครับไปยังทุ่งพระยาอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองครับซึ่งเจ้าที่เองก็ระดมจุดประทัดนะครับให้ช้างดังกล่าวเนี่ย ข้ามถนนไปก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสามารถที่จะข้ามไปได้ซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยช้างป่ากลุ่มนี้เองเนี่ยก็ได้มาเขตพื้นที่รอยต่อหมู่ที่เก้าตำบลทุ่งพญาอำเภอสนามชัยเขตนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ เข้ามาที่อำเภอเขาไม้แก้วจนมีเข้ามาทำร้ายคุณยายเสียชีวิตนั่นแหละครับ
อืม
ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณยายและครอบครัวด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ว่าพอได้ฟังเมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็ได้โล่งใจไปนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาก็ได้มีการแบบว่าฝึกให้วิธีการเรียนรู้นะคะในเรื่องของการแบบว่า
ครับ ครับ
หลีกเลี่ยงนะคะกับช้างป่าแล้วก็รวมไปถึงต่อสู้กับช้างป่าด้วยนั่นเองนะคะไปกัน
อ่าฮะ